ทำไมการกินไขมันจึงทำให้เราผอม สวัสดีค่ะคุณครูวีนะคะจาก Happy Life by Weeranoot และคุณครูวีสอนลดน้ำหนักนะคะ การกินไขมันฟังไม่ผิดมันทำให้คุณผอมลงแน่นอน เพราะอะไรคะ ไขมันเป็นสารตั้งต้นหรือเป็นตัวในการสร้างฮอร์โมนที่สำคัญที่เกี่ยวกับการเผาผลาญในร่างกายนะคะ ถ้าเรากินไขมันดีเน้นนะคะ ไขมันดีไม่เพียงพอกลไกในการเผาผลาญของเราเกิดขึ้นไม่สมบูรณ์ ไขมันดีได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดคุณกินผลไม้เช่นอะโวคาโดนะคะ คุณก็กินนะคะอยู่ที่เท่าหัวแม่โป้งของเราเนี่ยประมาณสิบชิ้นนะคะ หรือถ้าเรากินไขมันดี ไขมันดีก็คือสกัดเย็นนะคะ เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ คุณก็กินวันหนึ่งนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ วิธีการกินไขมันดีก็คือว่าไม่ได้ให้กินยกซดแบบเพียวๆนะคะ ให้เรากินไปพร้อมกับมื้ออาหารค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ทานคู่กับผักใบเขียวเนี่ยจะยิ่งดีมากนะคะ ทานเป็นน้ำสลัด ซึ่งการกินไขมันดีอย่างที่บอกว่าบอก ซึ่งการกินไขมันดีนะคะ อย่างที่บอกก็คือถ้าเรากินได้อย่างเพียงพอนะคะ เขาจะเอาไปสร้างฮอร์โมนนะคะ ที่เป็นตัวเผาผลาญนะคะ เร่งปฏิกิริยาในการเผาผลาญพลังงาน ทำให้เราสามารถเอาไขมันเดิมของเราเนี่ยออกมาใช้ได้ หลายคนกลัวนะคะ วันนี้คุณครูอยากบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ผอมสักทีก็คือเรากินไขมันดีไม่เพียงพอ อ้อ อีกแหล่งหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำมันปลานะคะ ถ้าใครสนใจน้ำมันปลาก็ทักคุณครูวีได้นะคะ คุณครูวีมีน้ำน้ำมันปลาที่เป็นแหล่งนะคะ จากทะเลน้ำลึกแล้วก็ไม่มีสารปรอทปนเปื้อนนะคะ สามารถทักคุณครูวีได้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ